ถ้าไม่ลองก็คงไม่รู้ ถ้าไม่ไปดูก็คงไม่เห็น อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทุกเช้าเย็น ก็คงไม่ได้เห็นอะไร ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสี ปลีบานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ ไม่ว่าวันนี้จะแดดหรือฝน ก็มีให้เราได้เลือกกันไป ไม่ว่าฝนจะตก จะหนาวอย่างไร เมืองไทยยังแสนงดงามยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสี ปลีบานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผา
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นน้ำตกเหวนรกนะครับที่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ในชื่อเก่านะครับเขาชื่อว่าน้ำตกสามธิดา จริงๆแล้วเริ่มต้นเลยเนี่ยคือน้ำตกเหวนรกนะครับแล้วก็มีพักหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนชื่อไปเป็นน้ำตกสามธิดา แต่ว่าเนื่องจาก ด้วยความรุนแรงของตัวน้ำตกเองนะครับแล้วก็เลยทำให้ เปลี่ยนชื่อกลับครับ เป็นเหวนรกเหมือนเดิม ในบริเวณโดยรอบเนี่ยนะครับทางอุทยานแห่งชาตินี่เขาจะ ทำการ กั้นล้อมไว้ให้นะครับเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวเกิดความอันตรายนะครับดังนั้นเด็กๆเล็กๆเนี่ยมาได้ไม่ต้องห่วงครับผู้ปกครองเด็กเล็กแดงเนี่ยพามาเลยครับแล้วก็ ย้ำเตือนในอย่างหนึ่งครับที่นี่มาเที่ยวชมได้ถ่ายภาพได้นะครับแต่ห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดเพราะว่าน้ำที่นี่เชี่ยวกราดมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าชั้นต่อไปนั้นมันจะสวยงามขนาดไหนซึ่งตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยอันนี้เป็นชั้นบนสุดนะครับก็คือธิดาคนที่หนึ่งนั่นเองไปดูกันครับ
จะไกลจะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ ไม่ว่าวันนี้จะแดดหรือฝน ก็มีให้เราได้เลือกกันไป ไม่ว่าฝนจะตก จะหนาวอย่างไรเมืองไทยยังแสนงดงามยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ทุกวัน ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้า ปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉัน ใจ
เป็นไงบ้างครับน้ำตกเหวนรก สูงมากครับประมาณ 15-20 เมตรนะครับ วันนี้ผมได้กล้องโอลิมปัสตัวนี้ครับที่กันน้ำกันฝนนะครับละอองน้ำนี่พุ่งมาเราไม่ต้องกลัวกล้องเสียเลยนะครับแล้วก็สามารถเก็บภาพ อันประทับใจนี้กลับไปฝากเพื่อนๆได้
จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะไกลจะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉัน ก็สุขใจ ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ถ้าไม่ลองก็คงไม่รู้ ถ้าไม่ไปดูก็คงไม่เห็น อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทุกเช้าเย็น ก็คงไม่ได้เห็นอะไร ยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสีปลีบานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ ไม่ว่าวันนี้จะแดดหรือฝน ก็มีให้เราได้เลือกกันไป ไม่ว่าฝนจะตก